อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เนี่ยมันทวีอุณหภูมิขึ้นมาเล็กน้อย
เริ่มร้อนเริ่มฮอตขึ้น
ฮอตจริงๆฮอตจริงๆให้ดูภาพฮะผมแวบแรกผมบอกเลยว่าโอ้โหนางแบบที่ไหนกันนี่อ๋อดีเจต้นหอมศกุนตลาครับผมโอ้โห
คุณต้นหอมนี่ศกุนตรานี่เองเขาไปเที่ยวที่ไหนคะ
inner เขาดีมากเลยนะฮะไปมัลดีฟครับผมและแน่นอนไปมัลดีฟทั้งทีอ่ะจะไม่จัดเต็มกับชุดว่ายน้ำได้อย่างไรมาครบเลยฮะ
มาลดีฟหรือเปล่า เออ อ่ะแน่นอน
two piece one piece หลากหลายรูปแบบมากแล้วดูเขาเชี่ยวชาญมากเลยนะฮะ
โพสท่าสวยอยู่ริมทะเล
<laughs> ซึ่งขณะนี้คุณฝนก็ทำท่าตามเขาอยู่นะฮะตอนนี้
<laughs>
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือหลายคนเนี่ยก็สงสัยว่าโอ้โหเซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ยมีการผ่าน QC จากคุณซันประชากรหรือยัง
เออคุณซันว่าไงบ้างเห็นรูปแล้วเนี่ย
นะ คุณซันบอกว่าจริงๆแอบเบรกไว้นะบอกเบาๆอย่าโชว์มากนะเขาหวงนี่แล้วบอกนี่ฮะ
อ่าฮะ นี่ไงนี่ไงมีแบบ นี่ไงห้ามโป๊กว่านี
ไปคอมเม้นต์ใน IG ของคุณต้นหอมบอกว่าห้ามโป๊กว่านี้นะนี่ฮะตอบกลับ
อืม แล้วต้นหอมเขาก็ตอบกลับใสๆจ้ะพี่จ๋า
ใสๆจ้ะพี่จ๋าต้องนึกเสียงตามนะใสๆจ้ะพี่จ๋า
ไหนบอกว่าเป็นคนง่ายๆสบายๆเออ
<laughs> คุณซันเคยบอกว่าเป็นคนง่ายๆ
อ่า
นะก็อย่ามาเจ้ากี้เจ้าการสิอะไรทำนองนั้นไป
<laughs> ค่ะ
นะก็เป็นความน่ารักเล็กๆน้อยๆที่ก็เซ็กซี่ไม่เบาเหมือนกัน
อ่าเนี่ย